โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมา
สวัสดีค่ะ
<laughs> มอนเตอร์สวัสดีด้วยเหรอลูก กวนจริงๆวันนี้จะมาฝึกใช้ AI วาดรูปนะครับ ของเดิมเราเรียนรู้เรื่องของการใช้ prompt ไปแล้ว แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการใช้ image to image ใช้ภาพสร้างภาพ ทีนี้วันนี้เราจะ หลักๆก็จะเน้นเรื่องของสไตล์ คือ AI เลยเขาก็จะเรียนรู้สไตล์ของต่างๆ ของงานอาร์ตต่างๆนะครับ ทีนี้ตัวอย่างของสไตล์ก็จะประมาณนี้ มี Graffiti มี Fantasy Contemporary Surrealism Cubism Pop Art Impressionism
ทำไมมันต้องมี Impressionist ด้วยคะ
คือมันเป็นภาพเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีกลิ่นอายต่างๆ มันแตกต่างกัน นี่คือ art โดยทั่วไป แล้วก็มันมีสไตล์แบบล่าสุด หมายถึงว่า สไตล์ของงานที่เขาทำขายกันจริงๆ อย่างเช่น Studio Ghibli Pixel Studio Marvel Studio Illumination Studio ที่ทำมินเนี่ยนนะ แล้วก็ Disney Studio Pixar Kawaii Vibe พวกเนี้ย มันเป็นสไตล์ที่เขาใช้ในเชิงการค้า เราก็จะมา mix งานของเรา เพิ่มเติมวันนี้เราจะอาศัยเรื่องของ เทรนเข้ามาเกี่ยวข้อง
เกี่ยว
googletrend นะ ปึ้ง googletrend ตอนนี้อัลกอริทึมกำลังมา การค้นพบอัลกอริทึม เราพิมพ์คำว่าเกม วันนี้ลองทำดู เจออยู่สองอย่างที่น่าสนใจ นี้ เกมที่เรากำลังเป็นเทรนก็คือ 1ก้าวแรกสู่สังเวียน อิปโป กับตัวนี้ที่น่าจะสนใจก็คือเกมแตงโม นะครับ คือคุยกับน้องและน้องอยากจะลองทำรูปภาพเกี่ยวกับเกมแตงโม ส่วนก้าวแรกสู่สังเวียนก็จะเป็นพ่อ โอเคนะครับ
โนเต
เราจะเอา
รอมานานแล้ว
สองอย่างเนี้ย แล้วเราเริ่มจากเราทำ รูปแบบของเกมแตงโม ในทางสไตล์ต่างๆ วันนี้เราจะเริ่มมาแบบนี้แล้วกันปุ๊บ เข้ามาที่ตรงนี้AI พอลองทำดูมันก็จะประมาณนี้นะครับ
เออเหมือนน่าจะสวยนะ
ทีนี้ เริ่มต้น ปุ๊บ
ตาจะเปลี่ยนจังเวียนจังแหละ
ในเกมแตงโมที่เราเริ่มต้นมันก็จะประมาณนี้ครับ
มี
สมมติ
บอกว่า
งานเขาจะเป็นแบบนี้ เริ่มจากเราก๊อปชื่อเรื่อง แล้วก็ เอามาลองใส่ดู สักแนวสองแนวนะครับ ปึ้งลองทำดูดีลูก วาง คือเราก็อยากจะรู้ว่า AI เขาจะเข้าใจไหมว่านี่มันคือเกม แตงโมจริงๆอะไรประมาณนี้ครับ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้คือ AI เขาก็ยัง ไม่รู้ว่าเกมตรงนี้มันคืออะไรแต่ว่าเขาจะแปลความหมายของแตงโม ทีนี้ลองเปลี่ยนอันนี้ปึ้ง ใจเย็นในลูกหนูงอแงกับพ่อเยอะ โอเคไหมคะเนี่ยมาแล้วแตงโมของลูก สอง
เหมือนใครมากินแกงโมเลย
<laughs> ชอบอันนี้หรืออันนี้
ชอบอันนี้เพราะไม่มีใครมากินแตงโมหนู
โอเค ทีนี้เราคร่าวๆเราก็เลือก AI ตัวนี้ ทีนี้เพิ่มเติม เราจะใส่ description ของเกมลงไปบ้าง
เกมเกมเกมหนูชอบเกม
รายละเอียด
เหมือนหนูเคยดูแบบนี้ด้วยนะ
description ของเกมอย่างเช่น เขาอธิบายว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะไรยังไงปุ๊บ พอเราใส่ description ลงไป ในพร้อม เข้าวางปึ๊บ แป๊บหนึ่ง ใส่รายละเอียดเยอะเป็นหน่อยไหม หน้าตาก็ดูเป็นเกมเยอะขึ้นนะโอเคไหม
โอเค
อันนี้โอเคนะ
แต่มันใหญ่มากเลย
ทีนี้ เราจะใส่สไตล์ละ สไตล์แรก แน่นอนมาทางนี้ก็ลอง Graffiti ก่อน
GRAFFI
Graffiti สไตล์ อ่า
ดูเหมือนเกม
อ่า
มาก
อ่า เออ
ทำไมมันน่าตลกอ่ะพ่อ
เออมันอาจจะเยอะเกินไปแต่มันดูเป็นเกมมากเป็น Graffiti นะ เดี๋ยวเวลาทำเดี๋ยวพ่อขอลองอีกนิดนึง ปึ๊ด เรามา reset ตรงนี้ก่อน reset ปึ้ง
ตึงตะละตะ
บางทีเราก็ลอง reset ใหม่แล้วก็ลอง
ที
เอาเข้าไปใหม่ ทีนี้
แต่มันสวยนะพ่อ
มันเยอะเกินไปเราก็จะลองเอาแค่ชื่อ แล้วก็สไตล์ดีกว่า
ชื่อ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  ชื่อชื่อ
คัดลอก
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ
ว่า แล้วก็ Graffiti
ทำไมมันจะมันช่างน่ารักอย่างนี้มากเลย
เข้ามาสี่รูปเลยลูก
โอ้มี คุเล่คุเล่คุเล่
นี่ก็แบบว่า
มามันเยอะเกินไปแต่หนูชอบคุเล่ มาพร้อมกัน
อืมฮึ ขอปรับเหลือแค่สักสองก็พอมั้ง ว้า
ดีนะพ่อเอาแค่แบบนี้เลยนะมันสวยอ่ะ
อื ม เหรอ เออมันดูเป็นพิกเซลเยอะๆเหมือนกันเนาะ
มันเหมือนเป็นพิกเซลอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ โป๊ะ ขอเปลี่ยนเป็น
แตงโมเยอะแตงโมเลอะ
แบบใหม่ๆ Studio Ghibli
จูดีโอจูบีบีบีจูบี เลยนะจากกตินะมอนเตอร์ค่ะ
อ่ะลองดู
ลองลำ เย้
พอลืมปรับ2อยู่แล้ว ใช้เปลืองเกินไป
ไปเล่นบอลก่อนนะ
ครับ
อ๋อแต่มันสวยนะ
ลองดู studio ghibli เอาละ
เหมือนมีคนมาเลย
เฮ้ย studio ghibli นี่โอเคกว่าไหมลูก
ใช่แต่หนูชอบสีมากเลย
ชอบสีเลยล่ะ มาดู เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง มันทำให้รู้สึกว่าเราลองใส่เยอะๆขึ้น กลับมาใส่ description อีกรอบหนึ่ง บางที เขาเริ่มรู้แล้วว่าอะไรมันแตกต่างไปจากเดิม
แตกต่างแต่
วาง แล้วก็เหลือ2ขอสักหน่อย ปึ้ง เฮ้ย studio ghibli น่ารักดีอ่ะ
น่ารักที่สุดเลยพ่อ
ใช่ อ๋อพอลืมเปิดพร้อม negative อ้าว
เป็นเกมใช่แล้ว
เออ เป็นเกมซะแล้ว
คุเล่คุเล่คุเล่
ลูกชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ ใช่ไหม
ใช่ผมมาวันย่อยย่อย
โอเค
ย่อย
โอเค โอเค อ่ะ สรุปแล้วก็คือ สไตล์มันจะโผล่ชัดเมื่อเรา ใส่ไปน้อยๆ ใส่เฉพาะหัวเรื่องละกัน ทีนี้เราจะเปลี่ยนสไตล์ เป็นImpressionist ละกัน
IMP เอะ ฉันไม่ทัน อู้น่าสนุกนะ
อ่ะอยากรู้ใช่ไหม Impressionist คืออะไร ว้า ไม่ค่อยจะเป็น Impress เท่าไหร่
แต่มันสวยอ่ะ
อ้าวเหรอลูกชอบแบบนี้เหรอ เรามีอะไรอีกเนาะ ลองดู Pixar Studio สิ
P I X A R F R
อ๋อ Impressionist ลืมเขียนสไตล์หรือเปล่า
ทำไมมันต้องมีสไตล์ด้วยคะ
X R F R U I T ฟุต
เออเก่งมากพ่อ
อ่ะลองดู
เงียบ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 
เอ้ยอยู่นิ่งๆนั่นสิลูก ที่หนูไม่ค่อยนิ่งเลย อ่า
เหมือนเป็นตาเลย
เออ
แต่มันก็ค่อยดีอยู่นะ
เอออย่างนี้ตลกดีไหมลูก
ก็ใช่
เออโอเค เอออันนี้เริ่มได้เริ่มมีสไตล์ของพิซซ่า
มอนสเตอร์ก็ตลกด้วยอ่ะ
เออ ทีนี้ลอง Surrealism Contemporary แล้วกันนะ
ได้เลย
แบบร่วมสมัย โอเค
เหมือนตาเลยอ่ะ
เออ
ทำไมฉันไม่เคยเห็นแตงโมไม่มีตาเลยนะ แต่ตามันไม่ค่อยดีเลยแต่ ตอนนี้ตาเหมือนแอปเปิลอันนี้ตาดี
เก็บตายเปิ้ล ว่า ยังเป็น แบบนี้เนาะ
แต่มันก็สวยนะ
เออ
แต่มันก็สวยที่สุดด้วย
โอเคถ้าเป็นอาร์ตจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ ขออีกอันหนึ่ง ลองเป็น
Good
Disney Studio
Disney Studio คืออะไรนะ
การ์ตูนแบบพวกมิกกี้เมาส์ไง
มี
ดูซิมันจะมีความเป็นมิกกี้เมาส์อยู่หรือเปล่า
เป็นมิกกี้เมาส์แตงโมเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเห็นติ๊กเกอร์แมวแตงโม
แต่พ่อชอบ Pixar Studio มันเท่เนาะ ที่มีตาเป็นแอปเปิลอ่ะโอเคนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยโดน
แต่มันน่าตลกอ่ะ
เราเหลืออะไรอีก Surrealism Cubic มาเวลเฮ้ยนี่ คาวาอี้นี้ดีกว่า ลองคาวาอี้อันหนึ่ง
ว่าพ่อลืมคาวีอีกอันหนึ่งเหรอ
คาวาอี้มันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่ารักคาวาอี้คาวาอี้นะ
คาวี
มันมีที่โดดเด่นก็คือ studio ghibli เนี่ย กับมิเนียมเอ้ย กับพิซซ่า
ตลกพ่อ
คาวาอี้ไหม <laughs> โคโค่เมลอนลูก ชอบไหม เอ้ยคาวาอี้ก็โอเคนะ ชอบไหม เอ้ยคาวาอี้
มันน่ารักอ่ะทำไมพ่อตลกอ่ะ
เพราะว่าพวก อันนี้โอเคนะพวกดูอารมณ์เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น เดี๋ยวขออันสุดท้าย มินเนี่ยมมินเนี่ยมแนว
มีน มินเดียมแปลว่าอะไรนะ
มินเนี่ยมไง การ์ตูนไง
ไม่ได้
การ์ตูนมินเนี่ยม
มีนี่มีนี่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 โนมันคล้ายๆกับนี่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 โน
อาจจะใช่เป้ง ดูซิ
ไอ้บอก
วาย มิเนียมไม่เท่าไหร่
มา
โอเค
พ่อมันสวยนะ
โอเคทีนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มต่อจากนี้คือเราได้มาก็จะมีหนึ่ง studio ghibli แล้วก็พิซซ่าแล้วก็
เหมือนพิซซ่านะ
อีกอันหนึ่งก็คาวาอี้โอเค นะทีนี้เราเอาสามมันเนี่ย ใส่ตัวละครที่คล้ายๆกับลูกเรา คล้ายๆกับน้องถาม เราก็จะใส่เป็น
ที่
ลิ
ที่
แป๊บหนึ่งลูก เติ้ล T I R L so cute so cute Happy Ponytail S A I R โอเค ใส่สามแล้วก็ใส่สไตล์สามอย่าง ซึ่ง นะ เริ่มจาก studio Ghibli ก่อน นี่ ลองใส่ตัวละครไป
แเหมือน
มีเทน มีสไตล์ แล้วก็ลองใส่ตัวละคร โอเค ปึ้ง
รู้จังเลย อยากรู้จัง
อ้าว กลายมาเป็นแบบนี้ สวยไหม
สวยอ่ะ
อันนี้
หนูอยากให้หนูกินแตงโม
studio Ghibli แหม อ๋อ อีกอันหนึ่ง Full Body Full Body
อยาก
แล้วขอ Sunset แล้วกัน
เย้
ขออีกทีหนึ่งปึ้ง
นี่
สนุกไหมอย่างนี้สนุกไหม
แล้ว เก่งมากแสนลูก
มันจะมีหลายๆอย่างผสมกัน มีทั้งเทรน มีความเป็นตัวละคร แล้วก็มีสไตล์ ว้า <laughs> ชอบไหมอย่างเงี้ย
สวยอ่ะ
แตงโมลูกใหญ่ๆอะไรเหรอ เดี๋ยวพ่อ
เธอพ่อหนูมันสวยนะ
สวยใช่ไหม โอ้
โน
X
โนอะไรอ่ะ
ตา body ก่อน X body นี่โอเคใช่ไหม
แค่ดีนะ
เจอ ขออีกทีนึง Studio Ghibli เนี่ย ข้องใจมานาน
ใช่ มันก็ข้องใจมานานนะ ทำไมมันเลิกใช่ค่ะทำค่ะ เลย
ว้าว โอเคไหม
โอเคค่ะ
มันจะดูแปลกๆหน่อยนะ
ไม่มันไม่แปลก
โอเค เปลี่ยนจาก studio Ghibli กลายเป็น มินเนี่ยม
มี
เอ้ย พิซซ่าก่อน พิซซ่า
<laughs>
มินเนี่ยมไม่ค่อยเท่าไหร่
ไว้นี้เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
มันยังไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่
พี่ เหมือนพิซซ่าเลยนะ
Pixar Studio ลองดูสิปึ้ง ได้อารมณ์แบบ Toy Story หรือเปล่า เนี่ย ชอบอ่ะ แตงโมมันจะแปลกๆเลยนะ โอเคไหม
ทำไมคะ มันไม่แปลกๆหรอก
ลูกชอบอ่ะ
มอนเตอร์ก็ชอบนะพอมอนเตอร์ชอบสีแดงเนาะเอามาน้ำมันแค่ทำบีเธอร์โทษที
โอเค สุดท้ายคาวาอี้นะ โอเค ก๊อปปี้คาวาอี้ไป
คำเวอร์อี
อ่ะลองดู แตงโมมันจะแปลกๆหน่อยๆ ว่า กระโปรงแตงโม
ใช่
ว่า ชอบไหมเนี่ย
ชอบนะ
ฮะ
เหมือนลูกบอลเลยนะ
เออนี่มันเป็น
แต่มันสวย
คาวาอี้เหรอ
ดูสิ
เออชอบไหมอ่ะ
ชอบสิ โบ
พอเติม colorful ที่ลูกชอบไปก็ลืม colorful
มีฟูสลามเลย
มาอันสุดท้าย ปึ้ง
อันสุดท้ายคุณเอกคุณเอก
ว่า คาวาอี้ไหมลูก ชอบไหม <laughs> กูดเหรอ ก็คือก็จะได้รูปทรงแบบแปลกตานะครับเอาละทีนี้ เกี่ยวกับเทรนด์อันที่2ก็คือ อยากจะลองเรื่องของ
แต่อันนี้ไม่เหมือนดีเลยนะเพราะดูโบของเขาสิ
เป็นแตงโมไงก้าวแรกสู่สังเวียน โอเคนะครับ ก้าวแรกสู่สังเวียน
แตงโมแตงโม อะไร
ต้องทำดีๆสิ ก้าวแรกสู่สังเวียน อิปโปเขาจะรู้จักไหมเนี่ย ลองดู ปึ้ง แต่พ่อชื่อมันชื่อภาษาอังกฤษว่าไงนะ แบบนึง ก้าวแรกสู่สังเวียน อ๋อ Fighting Spirit โอเค ถ้าไม่ใช่ เขารู้จักอิปโปแฮะ โอเค โอเค เริ่มมีอารมณ์ Star Body แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใส่ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษปึ้ง โอเค แล้วก็ใส่ สไตล์ ขอใส่สไตล์หน่อยด้วยความรวดเร็วปึ้ง เอา Graffiti แล้วกัน
ไม่ใช่สิ
แป๊บหนึ่ง Graffiti S T L Y P เฮ้ นี่บอกว่า
เออน่าจะเป็น E นะ
เออ Y เออ ปึ้ง ใส่ชื่อเรื่องใส่ตัวละครแล้วก็ลองใส่สไตล์
สาม
แล้วเพิ่ม no extra body ว้า มันมีความ
ไม่ดี
ดุเดือดขึ้น
มันมีความ
ขออีกทีหนึ่ง
ฮุเร่ฮุเร่
ตัวต่อไปสไตล์ที่เลือก อาจจะเป็น
วัน
Marvel Studio
เป็น ต้อง
แล้วลองเปลี่ยนแนวเป็น Kawaii ว้า Extra Body น่าจะชิดกัน โอเค Graffiti แล้วนะ ต่อไป วางปึ่ง Marvel Studio
เย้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 
ฮิปโปอยู่ใน Marvel Studio เขาจะเป็นยังไง เฮ้ย งัว นวมแปลกๆงัว
เออไม่ดีเลยนะ
เอออ๋อพ่อรู้แล้ว มันน่าจะเกิดจาก
อะไร
ขอเพิ่มคำว่า full body อีกครั้งหนึ่ง
แม่แม่ แม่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  แม่ แม่
นัว เป็น The Hulk เลย ฮิปโปกันเป็น The Hulk เลยเอ้ยอันนี้เข้าข่าย
แวว
โอเค และต่อไปเราก็จะเปลี่ยนแนวเริ่มได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนลงเป็น Fantasy
เดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรนะ
ลองเป็น Fantasy เฮ้ยให้พ่อลองได้มั้ง แป๊บหนึ่งน้องทาม
โอเค
ปึ้ง
เอา
ว้า Fantasy ที่แบบ เวอร์วัง แล้วก็ ลองแนวสุดท้าย studio ghibli
ทำไมพ่อตลกอ่ะ
มันน่าจะตลกมาก เออมันก็ดูแปลกๆดีนะ โอเค และสุดท้าย โอ้ studio ghibli นี่มันดีอ่ะ
เออใช่แต่หนูไม่ชอบแข็งแรงหนูชอบแตงโม
โอเค รูปสุดท้าย
มันน่าจะดีนะทุกคน
เนอะแตงโมของลูกดีที่สุดเลยเหรอ โอเค
แตงโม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 
อ่ะเอาแตงโมอีกรอบนึงไหม
ใช่
อืม
แตงโมแตงโมแตงโม
อ๋อรู้ละ <laughs> น่ารักอ่ะ
แต่มันไม่ใช่แตงโมเลย
อ่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ฝากกดทำนะคะ